ประเด็นต่อมาข่าวต่างประเทศนะครับ ทางสำนักพระราชวังนะครับแห่งสหราชอาณาจักร
ค่ะ
ออกแถลงการนะครับสำนักพระราชวังบักกิงแฮมออกแถลงการว่าสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามพระชนมพรรษาเจ็ดสิบห้าพรรษาทรงประชวร เป็นผลจากโรคมะเร็งและทรงเข้ารับการถวายการรักษาตามกระบวนการจากคณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
แม้สำนักพระราชวังบักกิงแฮมไม่ได้เปิดเผยเกี่ยวกับชนิดของมะเร็งอย่างไรก็ดีเนื้อหาในแถลงการนะครับ ระบุว่าสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามทรงมีกำลังพระราชหฤทัยเข้มแข็งและทรงเฝ้ารอวันที่พระองค์จะได้กลับมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อพระสกนิกรอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ทั้งนี้นะคะ สำนักพระราชวังบักกิงแฮมเนี่ยเขายังเปิดเผยว่าสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามนะคะ ทรงเลือกที่จะเปิดเผยอาการประชวรของพระองค์ต่อสาธารณชน เพื่อยับยั้งความสงสัย และทรงมีพระราชประสงค์ให้เรื่องราวของพระองค์เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความเข้าใจ และการตระหนักรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคมะเร็งค่ะ ซึ่งสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามนะคะ ประทับที่โรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วค่ะ เพื่อทรงเข้ารับการถวายการรักษาพระอาการประชวรเกี่ยวกับต่อมลูกหมากค่ะ
ก็ขอให้พระองค์ทรงหายจากอาการประชวรโดยเร็วนะครับ
ค่ะ